โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแตมแล้วก็พวกเด็กกระโปรงนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอะไร
น้ำจังหวะ เล่นน้ำ
เล่นน้
อ้าววันนี้ก็ผมจะมาเปลี่ยนหลังรถกระบะให้กลายเป็นสระน้ำสำหรับพวกเด็กกระโปรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถยนต์ผมที่ผมเพิ่งไปขับมาให้พวกเด็กนะครับ
โยโย่เด็กกระโปรง ยัด ไป
ำโอ้
เจอกันใน
เออทะลึ่งทะลึ่งอย่าทะลึ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะเอาดินน้ำมันนะครับผมอุดที่ท้ายกระบะนะฮะอ่ะอุดที่ร่องไม่ให้น้ำมันออกนะครับ
นี่ดินน้ำมัน มาฮะ
แล้วผมก็จะเปิดน้ำใส่หลังกระบะให้มันเยอะแล้วให้พวกเด็กๆเนี่ย
ใส่น้ำ
เล่นกันนะครับแล้วพอน้ำเต็มกระบะนะครับผมก็จะพาเด็กไปทัวร์กันนะครับเพราะว่าสงกรานต์ปีนี้เขาไม่ให้เล่นแล้วครับผมก็เลยต้องพาเด็กมาเล่นอย่างนี้นะครับว่า
ไอ้ TAMMER ครับ ไอ้แตมครับ
โย
ว่าไงครับโอเค
ไปทางนู้นได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ขอเปิดน้ำก่อนฝากทุกคนกดไลค์ subscribe ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละไลค์ดิ
ได้ไปแล้วรีบรีบเปิด
ของอะไร
ขอ
ขอ
ไล
ตามตะไคร้กันด้วยนะ
คนละไลค์ subscribe ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดน้ำใส่กันเลย
เดี๋ยวผมมาช่วยกัน
A few moments later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการอุดดินน้ำมันแล้วนะครับแล้วแอกอะไรอะแอกอะไรอะ นายนายขอดูหน่อยครับอุดดินน้ำมันยังไงตอนนี้ตาผมก็มาช่วยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็จะทำการเอาดินน้ำมันอุดร่องนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกนะครับผมเดี๋ยวพออุดเสร็จเราก็จะเปิดน้ำใส่นะครับทุกคน โคตรเฟี้ยวฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ดินน้ำมันอุดเรียบร้อยแล้วนะครับดูนี่ครับ
ดูดูอะ
ดูครับอ่า เต็มแล้วครับผมโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำใส่นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเปิดน้ำก่อนตอนนี้เราก็ได้ใส่น้ำกันมาจนเยอะแล้วนะครับทุกคนโอ้ดูดิ
เปิดน้ำ เนี่ยไอ้หนูไปเปิด
ก่อนกดไลค์ subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะขี่พามันวนรอบแถวบ้านนะครับผมแล้วก็ให้มันโวกไปประมาณเฮ้ยอย่าไปสาดคนอื่นนะกูโดนตำรวจจับนะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ครับชื่นใจไหมชื่นใจไหม
ไม่ชื่อนะแต้มขอเลยขอมั่งขอพี่พี่ขอมั่งขอพี่
ไป ไปทุกคน
โอ้ยสนุกอะครับ
หนูว่าเฮ้ยหนูว่า
ไปไปครับ
หนูว่า
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมนุษย์
TAMMER ไปเลย
เว้ย
ไปเดี๋ยวเราจะขี่รถวนกันแล้วนะครับทุกคน
ไปเลยครับ
ไปน้องบ๊ายบายเจอกันนะทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเด็กเคียก็อยู่หลังรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแกล้งขี่แบบพิเรนนะครับโยกย้ายใส่สะโพกให้น้ำกระชอกแบบให้ให้เละเทะกันหมดเลยนะครับพักอะไรไปเดี๋ยวเราจะ ออกก่อนนะครับผมทุกคน กระชอกก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ แกล้งเล่นครับ เอาแล้วนะ
โย
ไม่โคตรมันเลย
เออตอนนี้เราก็มาอยู่กันในบึงนะครับ แล้วก็พวกเด็กเชี่ย
โยโยโย
สวัสดีครับ
เออหนุกวะหนุกวะ
หนูครับ
หนุกวะมันหนุกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริง เรามาเล่นไหมอ่ะเราไม่เล่นนะครับพี่น้อง
ดำน้ำนี่ดำน้ำนี่ มึงเยี่ยวใส่น้ำกันไหมเนี่ย เยี่ยวเยี่ยวใส่น้ำกันไหมเนี่ย
พี่โน พี่ TAMMER
โน มา
ไปเลยไปเลย
มาพี่ดอยจ๋า
อยากไปเลยอยากไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นน้องอยู่ทางนี้
แป๊บแป๊บ แป๊บก่อน
อ่าแบบแบบ
เออ
เอ๊ะ
ทำหน้าทำตาสลอนอย่านั่งอย่านั่งบนนั้นเดี๋ยวกูเลี้ยวเลี้ยวตกตายห่า
แต่ผมเกาะไว้
โคตรมันเลยพี่
ก็อะไรครับ
เออพี่พี่เต่าใครแบบขอบ้างดิ
หนุกไหมครับ หนุกไหมครับเด็กน้อย
อ่ะ
โอ้ย
เล่นน้ำไหม เเหี้ย
เฮ้ยอาน้ำผมส่งให้
เฮ้ยทำไมได้อย่างนั้นนะครับ
เด้เล่นน้ำปะ
หนุ่มไม่เชี่ย
สนุกมาก
หนุกครับ
หนุ่มไหม
สัตว์สิ่ง
เจ้า
เอาจริงอะ
เจ้า
ดีกูไม่พามไปตายอะ
มาดิไก่
เจ้า
ไอ้คุณมูโด
หยอกหยอก
เจ้า
เฮ้ยกูด่าคนดูได้กูด่าเขากดไลค์ขอโทษเลยไหวเลย
ขอโทษคนดูสุดหล่อ
ไหวเลยไหวไหวด้วย
วันดี
ขอโทษเลยบอกขอโทษ
ก็วันดีอะ
ให้กูมาหาพ่องั้นเหรอ
รักแม่งเลย
กินเที่ยอะไรเนี่ยกินเที่ยอะไรเนี่ย
ไม่ ไอ้เส้นผมใครอ่ะ
หม่อยอะดิ
หมอย
กินไรมึงกินไรมึงบอกคนดูดิ
กินขนมปังกลางน้ำ
อะไรเหรอ
เฮ้ยกูกินด้วยดิ
เออกินด้วยดิคนละชิ้นเลย
เออสามคนพอดี
ไอ้เราไปไหนอ่ะ
ไอ้เฮยนูนไป
กลับบ้านแล้ว
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเคครับทุกคนเฮ้ยจะสาดทำไมก็เล่นกันสนุกไหมเด็กๆก็น่าจะสนุกกันแล้วนะ
ไม่สนุกเลย
น่าจะสาดพี่ด้วย
ครับผม ก็ดูจากน้ำนะครับน้ำก็เหลือเท่านี้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นพวกดินน้ำมันที่ผมแปะไว้นะครับคุณผู้ชมมันก็ นิ่มๆ
โย
เอ้ยหนู
โยโย่
นิ่มๆเหนียวๆนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
ต้องเปิดเลยนะ
อะไรอะอย่าเปิดดิ
แต่ไม่ เฮ้ยเก็บดินน้ำมันไปเล่นได้
พี่แตมมาพี่แตมมา
เก็บดินน้ำมันไปเล่นได้
พี่แตมมา
จับ
โอเคหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดไลค์นะครับผมให้พวกมันเล่น
เก็บดินน้ำมันไปเล่น
ต่อแล้วนะครับผมเพราะว่า
ขอดิพี่แตม
ไม่ได้เดี๋ยวตาพี่จะเอา เออโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย